Metaverse คืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาดูกัน สวัสดีครับ พบกับผมโยชิกำพลอุลานวิดีโอนะครับ และนี่คือช่อง Creative Rich คิดสร้างเงิน บริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ Metaverse นะครับ มาจากคำว่า Meta บวกกับ Universe นะครับ ซึ่งคำนี้นะครับปรากฏครั้งแรกในนิยายวิทยาศาสตร์ของเนล สตีเฟนสันนะครับในปี 1992 นิยายนั้นชื่อว่า Snow Crash คำว่า Universe นั้นเราเข้าใจดีอยู่แล้วนะครับว่าหมายถึงจักรวาลนั่นเอง แต่คำว่า Meta นะครับมีความหมายที่ลึกซึ้งและซับซ้อนคำว่า Meta Memory ในความหมายของเชิงจิตวิทยาหมายถึงความรู้และการระลึกได้ของบุคคลนั้นๆ ในยุค Postmodern คำว่า Meta นั้นมีความหมายที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ อย่างเช่น Meta Emotional ก็แปลว่า emotional about emotional Meta Discussion ก็แปลว่า discussion about discussion นะครับ หมายถึงว่ามันคล้ายๆกับคอนเซปต์เหมือนฝันซ้อนฝันอารมณ์เหมือน Inception อย่างนั้นนะครับ ซึ่งคำว่า Meta เนี่ยมันเหมาะเจาะกับคอนเซปต์ของโลกเสมือนจริงเป็นอย่างยิ่งครับ เชื่อว่าหลายคนเคยได้ยินคำว่า Metaverse เนี่ยมาในช่วงที่ Facebook นั้นประกาศเปลี่ยนชื่อเป็น Meta นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว Metaverse กับ Meta นั้นเป็นคนละเรื่องกันนะครับ Meta เป็นชื่อบริษัท Metaverse นั้นเป็นชื่อของเทคโนโลยีนะครับ ในความเป็นจริงแล้วบริษัท Meta ไม่ได้เป็นเจ้าของ Metaverse นะครับ หรือไม่ได้เป็นคน invent หรือคิดค้น Metaverse ขึ้นมา Metaverse เป็นเทคโนโลยีที่ใครก็สามารถดึงไปใช้ได้นะครับ อย่างเช่นแพลตฟอร์มของ Meta ของ Facebook เนี่ยก็เอาประโยชน์จากเทคโนโลยีของ Metaverse เนี่ยไปใช้เช่นเดียวกันครับ โครงสร้างง่ายๆนะครับของ Metaverse เนี่ยประกอบไปด้วย 3-4 ส่วนด้วยกันนะครับ ดังรูปต่อไปนี้นะฮะ ประกอบไปด้วย 1 ก็คือบล็อกเชนที่อยู่ด้านล่างเนาะบล็อกเชนก็คือตัว NFT เนี่ยหรือ Non Fungible Token เนี่ยมันจะวิ่งอยู่บนบล็อกเชนที่เรียกว่า Ethereum นะครับ ส่วนเว็บ 3.0 ก็จะวิ่งในเทคโนโลยี blockchain base เหมือนกัน แล้วก็ไปต่อยอดกับไป combine กับAR VR แล้วก็ XR นะครับ AR ก็ VR ก็คือ Virtual Reality นะครับ XR ก็คือ Extended Reality นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนขยายความโลกเสมือนจริงเข้าไปอีกนะครับ อย่างเช่นการสวมใส่ device การใช้ท่าทางในการควบคุม ทิศทางในเกม หรือว่าในโลกเสมือนจริงของเราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตอนนี้เรารู้จัก Metaverse แล้วนะครับ แต่ว่าแนวทางในการที่เราจะได้ประโยชน์จาก Metaverse เนี่ยมันคืออะไรบ้าง อย่างในโลกของเกมนะครับที่โด่งดังในช่วงนี้ก็จะมี Sandbox หรือ Decentraland นะครับ เราเข้าไปทำอะไรในนั้นได้บ้าง ก็มีตั้งแต่ขายที่ดินนะครับ สมมุติเรามีที่ดินนะ เราตั้งบิลบอร์ดไหมสมมติทำเลเราดีนะครับ หรือเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรารับจ้างโฆษณาในแพลตฟอร์ม ในเกมพวกนั้นก็ได้ หรือเราจะค้าขายก็ได้นะครับ หรือเปิดคอร์สสอนเล่นกีฬาแอโรบิก ตีกอล์ฟหรือแม้แต่จัดคอนเสิร์ตนะครับ อย่างเช่น Travis Scott ก็เคยใช้ Metaverse เนี่ยในการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็มีคนดูร่วมกันมาก จริงๆ Metaverse เนี่ยมันดังเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือมันมาถูกที่ถูกเวลานะครับ เนื่องจาก pandemic เนี่ยมันเป็นตัวเร่งที่ทำให้คนรู้สึกว่าการออกไปข้างนอกนะมันมีความเสี่ยง แต่เรายังต้องการสังคมอยู่ เพราะฉะนั้น Metaverse เนี่ยมันจะมาเติมเต็มและตอบโจทย์สังคมนะครับ เพราะว่าคอนเซปต์เริ่มต้นของ Metaverse เนี่ยมันมาจากเกมที่ชื่อว่า Second Life นะครับ มันเหมือนกับว่าเราเนี่ยในโลกปัจจุบันเราอาจจะยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าใน Second Life เราอาจจะมีลูก2คนอะไรเงี้ย เราสามารถจะออกแบบชีวิตเราได้ในอีกโลกหนึ่งนะครับ เราจะเป็นอวตารเราจะเป็นใครก็ได้ เพราะนั้นคอนเซปต์ของ Metaverse เนี่ยมันคือการ connect คนนะครับ ร่วมกันในอีกโลกหนึ่งนะเหมือนการสร้าง another world นะครับประมาณนั้น นอกจากการลงทุนในเกมนะครับ ซึ่งทำได้หลากหลายมาก คือเรียกว่าทำทุกธุรกิจได้ในโลกของเกมนะครับ เรียกว่ามันเหมือนเป็นจักรวาลอีกจักรวาลหนึ่งเลยนะฮะของมนุษยชาติ ก็เราก็ยังสามารถที่จะ invest ในโลกของความเป็นจริงได้นะครับ อย่างเช่นบริษัทที่เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี ด้าน Metaverse นะครับ อย่าง NVIDIA หรือ Meta Platform เป็นต้นนะครับ เราก็สามารถจะลงทุนในหุ้นของสหรัฐได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนการซื้อหุ้นปกตินะฮะ หรือเราสามารถจะลงทุนในMetaverse Index นะครับ ก็จะเป็นดัชนีทั้งหมดนะครับ เป็นภาพรวมของธุรกิจของ Metaverse นะครับ Bloomberg Intelligence นะครับเขารายงานว่าภายในปี 2024 นะฮะ มูลค่าตลาดของ Metaverse นั้นจะสูงถึง 800 พันล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับคลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่อใช้รับชมด้านการศึกษานะครับ ไม่ใช่เป็นการแนะนำเพื่อการลงทุนนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดคิดให้ดีนะครับ แล้วก็ศึกษามากๆ ศึกษาตัวแปรและปัจจัยเยอะๆ ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็วันนี้คือทั้งหมดของ Creative Rich คิดสร้างเงินนะครับ กับผมโยชิกำพลอุลานวิดีโอ แล้วพบกับคลิปดีๆ อย่างนี้ได้ใหม่ ตอนต่อไป ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ